ดูที่ผมบอกอ่ะไอ้เส้นยาแดงผ่าแปดเป็นอย่างเงี้ยเด็ก3 ขวบขี่จักรยานนะครับเล่นกันอยู่ริมถนน
ครับ
เพื่อนเนี่ยคงพยายามจะดึงแล้วล่ะแต่ทางมันลาด
ค่ะ
ไปจักรยานไหลออกไปในถนนสิครับแล้วอย่างนี้รถมาเร็วๆจะทำยังไงอ่ะ โอ้โหนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำริมถนนเพชรเกษมครับหมู่3ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับเห็นไหมครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งฮะปั่นจักรยานเล่นอยู่กับเพื่อนหน้าร้านนี้แหละ จากนั้นจักรยานมันไหลออกไปบนถนนครับแต่เด็กผู้ชายพยายามดึงแล้วดึงไว้อยู่มันเป็นทางลาดลงไป จักรยานของเด็กหญิงไหลออกไปครับเป็นจังหวะเดียวกับรถเก๋งผ่านมาพอดีนะฮะ ชนไหมคุณผู้ว่าชนไหมปุ้ยว่าชนป่ะดอมว่าชนไหมดูลักษณะแล้ว
ชนไหม
ไม่ชนฮะ
อ๋อไม่ชนเหรอ
คือรถเก๋งเนี่ย มีสติหักหลบทันแต่ว่าเด็กก็ตกใจทิ้งจักรยานจังหวะนั้นพอดี
ครับ
แล้วเก๋งคันนั้นเป็นไงบ้างอะคะ
นะฮะเก๋งคันนั้นไม่
อ๋อ
ชน
เขาก็ไปต่อของเขา
นะ ไปต่อของเขา
ค่ะ
นี่แหละครับเด็กตกใจทิ้งจักรยานปั๊บแล้วก็นิคนนั้นนะสวมผ้าคลุมผมเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วย โอ้โหเอาเด็กเอาจักรยานมาข้างทางเหตุเกิดเมื่อวันที่11มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเวลา 18:48 น.เหตุการณ์ที่ชาวบ้านตกใจมากฮะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับนายวัชรินทร์ริยาพันธ์อายุ46ปีเป็นพ่อของน้องผู้หญิงในคลิปเล่าบอกว่าลูกสาว3 ขวบเศษเอง
อืม
แล้วตัวพี่ไปไหนตอนนั้นตัวเขาเนี่ยรับจ้างเชื่อมเหล็กอยู่ที่ร้านใกล้ๆจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ค่ะ
ลูกสาวก็เล่นกับเพื่อนเล่นเหมือนทุกวันน่ะ
อืม
มาทราบเรื่องหลังเกิดเหตุแล้วลูกสาวยังตกใจร้องไห้ไม่กล้าเข้าบ้านคือเด็กอ่ะกลัวโดนดุไง
อืม
กลัวโดนดุซ้ำนะครับเด็กน่ะเสียขวัญแล้วผู้ใหญ่ต้องมีสติอย่าไปดุซ้ำนะครับนี่ฮะคุณพ่อเขาปลอบใจให้กำลังใจสั่งสอนลูกบอกอย่าไปเล่นแบบนี้อีกนะลูกนะฮะส่วนเขาเนี่ยคุณพ่อบอกว่าจะคอยดูแลลูกไม่ให้คลาดสายตาอีกต่อไปเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นทางลาดชันนะครับ โอ้ครั้งที่ถือว่าเคราะห์ดีมากที่ลูกปลอดภัยนะครับไม่บาดเจ็บอะไรก็ถามลูกทุกปวดแขนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนนะครับที่ช่วยลูกสาวของเขาไว้ฮะแล้วก็โอ้พี่รถเก่งก็แหมนะฮะหักหลบทันด้วย
อืมเป็นอุทาหรณ์มากๆเลยนะคะ
ครับ
นะคะ